นิทานเรื่อง คนเลี้ยงแพะกับแพะ เช้าตรู่วันหนึ่ง คนเลี้ยงแพะต้อนฝูงแพะออกไปกินหญ้าตามปกติ ใกล้เย็นก็ได้เวลาต้อนฝูงแพะกลับบ้าน เขาเรียกฝูงแพะอยู่หลายครั้ง แต่พวกมันก็ไม่สนใจ ยังก้มหน้าก้มตากินหญ้าอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งคนเลี้ยงแพะทนไม่ไหว จึงขว้างก้อนหินใส่ฝูงแพะ แต่พลาดไปถูกเขาแพะตัวหนึ่งจนหัก คนเลี้ยงแพะตกใจกลัวความผิดจึงขอร้องแพะตัวนั้นว่า เจ้าอย่าบอกเรื่องนี้ให้เจ้านายรู้นะ แพะกลับตอบว่า ถึงข้าจะไม่บอกความจริงให้เจ้านายรู้ แต่เขาที่หักของข้า มันก็ฟ้องความผิดของเจ้าอยู่ดีนั่นแหละ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนทำผิดปกปิดอย่างไรก็ปกปิดไม่มิด